สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องเจ้อุ๊พาเฮ็งทุกทุกท่านค่ะ มาพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ เจอกันช่วงบ่ายโมง เกือบ2 โมงเนาะค่ะ บ่ายโมง 52 นาทีเนาะค่ะ เมื่อนี้เจ้อุ๊ก็จะได้นำแนวทาง ตัวเลขดับหน่วยเนาะค่ะ ดับหลักหน่วยค่ะ เพิ่นว่า คุณพ่อเพิ่นว่า ตูสิได้เงินนะแม่เอาตูบ่ได้เงินนะแม่นแม่นว่าซั่นตูบัดตูสิเอาเงินกะ วิ่งก็ได้อยู่พอได้อยู่ว่าซั่นค่ะ แต่ว่าจับคู่บางเทื่อกะ จับบ่ถูกตูว่าซั่นคุณพ่อเพิ่นว่าเนาะ แต่ว่าส่วนเลขดับนี่ เสื้อขนมกินได้เลยว่าซั่นค่ะ ดับขาดดับสนิท ดับล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นคุณพ่อว่าเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้มาหลายงวดแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเจ้อุ๊ก็บ่เคยเอามาลงช่องจักเที่ยเนาะเพราะว่าบ่ได้ขออนุญาตเพิ่นมีแต่เพิ่นส่งมาให้เบิ่งว่าดับก็ดับของเพิ่นอีหลีค่ะ บางเทื่อได้ เลขได้ หวยมา แบบจังๆเลยค่ะ จังเลยแต่ว่ามาถืกเลขดับ ก็เลยลังเลค่ะ บางเทื่อก็เลยบ่ซื้อเนาะ เลขดัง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 มาแต่ไสก็ตามคันมีดับหลักหน่วยนี่ บ่ต้องซื้อให้เสียตังค์ว่าซั่นคุณพ่อว่าก็แม่นความเพิ่นอีหลีค่ะ งวดวังหันคุณพ่อ เพิ่น เน้นให้มาค่ะ ของเพิ่นน่ะเนาะ เน้น คนให้มาเก้าอิหยังก็89บ่98 89อิหยังแน่นี่แหละประมาณนี้แหละคุณพ่อแล้วว่ามันบ่ออกดอกว่าซั่น ก็บ่ออกอีหลีค่ะ เพิ่นให้06ให้09 0หยังมาก็แล้ว แต่มันติดดับ คุณพ่อเราสิบ่ ซื้อให้เสียตังค์เลยว่าซั่นค่ะ คุณพ่อว่าเนาะ เจ้อุ๊ก็โอ้ยมันแม่นบ่คือดังแท้89อยากซื้อค่ะ อยากซื้อ แต่ว่าซื้อไสก็ว่าตาอั้นว่าตาเต็ม มีแต่เต็มโอ้เฮ็ดจั่งใดสิได้ใจฮีๆฮอนๆน่ะ คุณพ่อว่าฟันไปเลย06บน คุณพ่อแล้วว่า09มันบ่ออกมันสิออก06ประมาณนี้นะคะเพิ่นก็ได้ เพิ่นบ่ได้หลายปานใดว่าซั่นค่ะ ได้แค่2 ล้านกว่าๆว่าซั่น คันเลขมาแต่ไสก็แล้วแต่คันติดดับเพิ่นคือเพิ่นบ่เอาให้เสียตังค์เลยว่าซั่นค่ะ มีทั้งดับ หลักหน่วย บน ดับหลักหน่วยล่าง ดับหน่วยเท่านั้นนะคะบ่แม่นดับ10คือหน่วยเท่านั้นค่ะ ถ้าดับบนลงล่างได้ ถ้าดับล่างขึ้นบนได้ค่ะ สามารถขึ้นบนและล่างได้ ถ้า ดับล่าง ลงมาขึ้นไปบนก็ออกได้ค่ะ คือดับเฉพาะ คือดับตัวใดดับตัวนั่นคือล่างเท่านั้นล่างเป็นล่างบนเป็นบนเนาะค่ะ คันได้เลขดีเลขเด็ดมาตาไซกันแล้วแต่ว่าทั้งกล่องฉลากเพิ่นกะ บ่มีดับดอกค่ะแต่ว่านี่เพิ่นว่า นานมาแล้วค่ะไม่ใช่แค่งวดสองงวดไม่ใช่ปีสองปีเนาะ ดับมาแตะพัดใดก็คือจนว่าเพิ่นกล้าเว้าล่ะค่ะกล้าการันตีว่า ล้านเปอร์เซ็นต์ล่ะค่ะคำว่าล้านเปอร์เซ็นต์นี่บ่แม่นธรรมดาเนาะ ดับขาดดับสนิทว่าซั่นคุณพ่อว่า งวดที่แล้วเดี๋ยวก่อนเด้องวดที่แล้วเพิ่นให้ดับก่อนเด้อค่ะเพราะว่าคุณพ่อเพิ่นส่งมาในไลน์เนาะ งวดที่ผ่านมา เนาะ เลขดับหน่วย บนงวดที่แล้วคุณพ่อเพิ่นให้ ดับ0กับ9มี2ตัวค่ะ แต่ว่างวดนี้มี3ตัว แล้วก็ดับล่าง0 1 2ค่ะอันนี้คือดับหน่วยอย่างเดียวนะค่ะล่างมีดับ0 1 2งวดที่แล้วนะคะข้างบนมี0กับ9ค่ะงวดที่แล้วเนาะ สำหรับงวดนี้ เอากันเด้อค่ะ สำหรับ ดับหน่วยงวดประจำวันที่16กันยายน2567เนาะค่ะ ฟังให้ดีๆเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่ อันนี้บ่แม่นเลขได้เงินเด้อค่ะเลขดับค่ะ ดับบนเป็นบน ดับล่างเป็นล่างค่ะถ้าดับล่างสามารถขึ้นข้างบนได้เนาะค่ะเฉพาะหน่วยค่ะถ้าดับบนสามารถลงล่างได้เฉพาะหน่วยค่ะ ดับหน่วยงวดประจำวันที่16กันยายน2567ค่ะ มี3ตัวเลขค่ะ ได้แก่ 980 ค่ะ อันนี้ไม่มาหน่วยค่ะ เฉพาะบนนะ ไม่มาหน่วย เฉพาะบนเนาะค่ะ ส่วนข้างล่างค่ะ ดับล่างหน่วยก็มี3ตัวเลขคือกันค่ะ 3ตัวเลข ดับล่างงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2567 ค่ะ ได้แก่เลข 3 เลข 6 และเลข 7 ค่ะ อันนี้คือดับล่างค่ะ เฉพาะหน่วยล่างเท่านั้นเนาะค่ะ ย้ำค่ะ ย้ำ ดับหน่วยบน ได้แก่เลข 9 เลข 8 เลข 0 ค่ะ อันนี้คือบนค่ะ ดับบนเท่านั้น ไม่เกี่ยวกับล่างค่ะ ดับบนเท่านั้น สามารถลงมาข้างล่างได้เนาะค่ะ กะคันคุณพ่อคุณแม่ FC ท่านใดได้เลขมาแต่ไสเด็ดๆดังๆดีๆก็เอามาเปรียบเทียบเบิ่งค่ะ เอาไปแนมเบิ่งซะก่อนค่ะคันบ่มั่นใจก็เอาไปแนมเบิ่งค่ะ ว่าของคุณพ่อเพิ่นสิดับได้เด็ดขาด รับได้ล้าน%คือคุณพ่อเลาว่าบ่เนาะค่ะ แต่ว่าส่วนเจ้อุ๊เองก็เอามาแนมเบิ่งแล้วค่ะ3งวด ดับขาดค่ะ ดับอีหลีอีหลอค่ะ ก็เลยโทรไปถามคุณพ่อเพิ่นเนาะ คุณพ่อก็ว่าโอ้ย เพิ่นก็เว้าดีดีแหมค่ะ อันโตสิได้เงินน่ะ จับคู่บ่ค่อยแม่นปานใด ห่าลางเที่ยจับคู่บ่ถูกว่าซั้นคุณพ่อว่า เพิ่นก็เทิงเว้าเทิงหัว แต่ว่าโตบ่ได้เงินน่ะ โตเราสิเอาน่ะ คือแม่นแท้ว่าซั้น แม่นคักแม่นแน่ แม่นมั่นใจ แม่นล้าน%ว่าซั้น คุณพ่อว่า ดับแต่หลักหน่วยค่ะ คันมีได้มาแต่ไสว่าเด่นๆดังๆก็อย่าไปซื้อให้มันเสียเงิน คุณพ่อว่า ดับมาแต่โดนแล้วว่าซั้นค่ะ บ่แม่นว่าดับธรรมดา บ่แม่นดับเล่นๆว่าซั้น คุณพ่อว่า ดับมาแต่ กะ ดับอีหลีว่าซั่นค่ะ เสียขนมกินได้เลยว่าซั่นคุณพ่อว่า บอกโอ้ยก็จังว่าซั่นดอก แต่ว่าสำหรับ เลขวิ่งเลขเด่นเพิ่นก็รออีกจักหน่อยเนาะค่ะ รออีกนิดนึง เพราะว่าเพิ่นว่าคันเลขหลังเลขออกแล้วประมาณวันที่5ที่6เพิ่นก็ให้เลขดับมาว่าซั่นเพิ่นว่า แล้วก็ต่อไปอีกก็เป็นเลขบนแล้วก็เป็นเลขล่างให้เลขวิ่งมาก่อนค่ะ เลขวิ่งแล้วก็ ก่อนออกมื้อหนึ่งสองมื้อนี่ล่ะเพิ่นก็ให้เลขจับคู่มาค่ะ แต่ว่างวดนี้ เพิ่นจับให้เม็ดเดียวเลยค่ะเพิ่นฟันเลยค่ะ ฟัน06ค่ะ แต่ว่าเจ้อุ๊กะ จักยากหยังค่ะ แนวนั้นแนวนี้ก็เลยว่าไปซื้อบ่ทันนะคะก็เลยบ่ได้นำเพิ่นเนาะ ค่ะส่วนเลขวิ่งเพิ่นก็เข้าซุงวดล่ะค่ะ แต่ว่าเลขจับคู่นี่เพิ่นสิบ่แม่นปานใด คันเลข วิ่งของเพิ่นได้เลขดับเพิ่นได้ แต่ว่างวดว่างหันตรงๆเลยค่ะ ตั้งแต่งวด41พุ่นค่ะ เลข41เพิ่นของเพิ่นก็ได้เนาะค่ะ เพิ่นตัดเลนเพิ่นให้419แล้วเพิ่นก็มาตัด41กับ19แหมค่ะ สำหรับงวดสิถึงนี่ก็คอยติดตามเนาะค่ะ นี่ค่ะ ดับ หน่วยบนล่างค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ เพื่อคุณพ่อคุณแม่ FC ท่านใดได้ตัวดีตัวเด็ดมา ถ้ามี3ตัวนี่อยู่หลักหน่วยกะ ให้ ยอมแหมค่ะ ให้ยอม อยู่หลักสิบได้ค่ะ อยู่หลักสิบได้ ไม่ได้แต่หลักหน่วยเท่านั้นเนาะค่ะ เน้นค่ะ คือหลักหน่วยเท่านั้นค่ะ มา10ได้เนาะค่ะ ถ้าดับบนมาล่างได้ ดับล่างขึ้นบนได้ค่ะ คือหลักหน่วยค่ะ ไม่เกี่ยวกับ10คือหลักหน่วยเท่านั้นเนาะค่ะ โอ้ย คือล่มแต่น้อเอา ค่ะ กลับไปเบิ่งไปแนมกัน เอาไปเปรียบเทียบกับ เลขผู้อื่นเบิ่งเนาะค่ะ แต่ว่าเลขดับของเพิ่นก็หลายอยู่ดอกหางเทียเนาะแต่ว่าอันนี้ของเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นแม่น 100% เชื่อขนมกินได้เลยว่าซั่นค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขออำลาพาจากเนาะค่ะ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆค่ะ กดติดตามไว้ค่ะ กดติดตาม กด ไลค์กดแชร์เนาะค่ะ รอ หวย3ตัว2ตัว เนาะงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้อยู่3ตัวก็ได้3ตัวก็906กับ506ค่ะ มันถืกสองโตค่ะ มันบ่ได้แตกสามโตเนาะ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็สิเอา 9 เป็น 6 จั่งซี้ก็อาจจะมีเนาะค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ได้เวลาแล้วค่ะ ได้เวลาพอดี เจ๊อุ๊ขออำลาพาจากค่ะ สวัสดีค่ะ